สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะวายเรื่องใหม่ให้ทุกคนชมกันนะคะ เรื่องราวก็เป็นเรื่องของพี่หมีที่เขาดันไปเก็บน้องหมามาเลี้ยง แล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็ไม่ใช่แค่พี่น้องนี่สิคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเราก็ไปรับชมกันได้เลยนะ เปิดเรื่องมาพี่หมีเขาก็เดินเล่นอยู่ที่ชายหาดค่ะ แต่สายตาเขาก็ไปหยุดอยู่ที่น้องหมาคนนึง น้องก็ร้องไห้ใหญ่เลยนะคะ เพราะคุณแม่เขาได้เสียชีวิตแล้ว เหมือนว่าอนิเมะเรื่องนี้จะมีสัตว์ประจำตัวนะคะ พี่หมีเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเลี้ยงน้องหมาไว้ พี่หมีชื่อว่าโนวะ ส่วนน้องหมาชื่อว่าไอริค่ะ เราขอเรียกพี่หมีกับน้องหมาละกันนะคะ ภาพก็ตัดมาปัจจุบัน ตอนนี้พี่หมีเขาก็กำลังเตรียมอาหารให้ตัวเองในช่วงจำศีลค่ะ เนื่องจากหลายปีมาเนี้ยเขาไม่ได้จำศีลเลยนะคะ เอาแต่เลี้ยงน้องไอริ ตอนนี้น้องก็เริ่มที่จะช่วยตัวเองได้แล้ว เขาก็เลยตั้งใจว่าปีนี้เขาจะจำศีลละ แล้วน้องไอริก็วิ่งมาหาเขาค่ะ น้องก็มาชวนพี่ออกไปเดินเล่นข้างนอกค่ะ น้องเหมือนจะรักพี่มากๆเลยนะคะ ภาพก็ตัดมาตอนที่เขานอนกลางวันกัน นี่ก็คือท่านอนปกติของเขาเลยค่ะ น้องหมาชอบไปนอนอยู่บนตัวพี่ค่ะ แล้วพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ จนน้องติดเป็นนิสัยเลย แล้วพี่เขาก็แปลงร่างเป็นมนุษย์ พี่เขาก็นอนท่านี้เป็นประจำเลยนะคะ มันทำให้น้องไอรีนอนหลับแล้วก็เลิกตื่นตระหนกแถมตอนนอนน้องยังชอบกินนมพี่อีกนะคะ พี่หมีเขาก็คิดนะคะว่าควรให้น้องเลิกทำแบบนี้ได้แล้ว พอน้องก็โตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอะเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็โตเต็มวัยแล้วเนี่ย ภาพก็ตัดมาตอนที่พี่หมีบอกน้องนะคะ ว่าปีนี้เขาต้องจำศีล เหมือนว่าเขาสองคนจะต้องแยกกันอยู่ค่ะ เขาก็เลยจะฝากน้องหมาไว้กับเพื่อนของตัวเอง เพื่อนของเขาก็มีชื่อว่าโคนะคะ มีสัตว์ประจำกายคือแมวป่า น้องหมาก็ร้องไห้เลยค่ะ เขาก็บอกนะคะว่าเขาว่าจะดูแลตัวเองอย่างดี ตอนนี้เขาโตพอที่จะทำอะไรเองได้แล้ว เขาไม่อยากทิ้งโนวะไปไหน เขาอยากอยู่กับโนวะ โนวะก็บอกค่ะว่าไม่ได้ทิ้งซะหน่อย เดี๋ยวเลิกจำศีลแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนั่นแหละ น้องก็เลยสงบลงนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พี่หมีเขาเริ่มจำศีลแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนอนเขาก็นอนไม่ค่อยสบายค่ะ เพราะว่าตอนที่เขานอนกับน้องหมา เหมือนกับว่าทำให้เขาสงบใจลง แล้วก็ผ่อนคลายมาก เวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงตอนที่พี่หมีตื่นจากจำศีล น้องหมาก็ยังมากินนมไม่เลิกค่ะ พี่เขาก็หน้าแดงใหญ่เลยนะคะ พอตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าน้องหมาโตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ทำไมระยะเวลาผ่านไปแป๊บเดียวถึงได้โตขนาดนี้ ใช่ไอรีจริงๆหรอ น้องก็บอกค่ะว่าน้องคือไอรีไง แล้วน้องก็รีบไปคอเคลียร์พี่เลยนะคะ เขาก็บอกค่ะว่าเขามาที่นี่เพราะว่าเขาอยากได้ยินเสียงโนวะ มันเหงามากๆเลยนะคะ ผมเลยอดใจรอไม่ไหว น้องก็มาปลุกพี่เลยค่ะ ตอนที่อยู่กับพี่น้องก็ส่ายหางสั่นสะโพกไม่หยุดเลยค่ะ จนกระทั่งทั้งสองคนปล่อยออกมา น้องก็บอกนะคะว่าน้องมีความสุขจนน้องฉี่แตกเลย พี่เขาก็บอกนะคะว่าไม่ใช่ฉี่ เรื่องแบบนี้เขาเอาไว้ทำกับคู่ตัวเอง น้องก็เข้าไปจับหน้าโนวะนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากทำกับโนวะ พี่หมีเขาก็บอกนะคะว่าเรื่องแบบนี้เขาเอาไว้ทำกับคนรักนะ ต้องสัมผัสเขาอ่อนโยนแบบนี้รู้ไหม แล้วน้องก็งงค่ะว่ามันแตกต่างจากที่เราทำกันยังไงแต่มันคงแตกต่างใช่ไหมแล้วน้องก็เพิ่งนึกออกค่ะว่าโนวะเพิ่งจำศีลมานี่นายังไม่ได้กินอะไรแท้ๆแล้วเขาก็เลยรีบไปเตรียมอ่างอาบน้ำให้โนวะแล้วก็ไปทำอาหารให้โนวะตอนที่พี่หมีอยู่คนเดียวเขาก็คิดนะคะว่าไม่คิดเลยว่าน้องจะตัวโตขนาดนี้หมาพันธุ์อะไรล่ะเนี่ยทำไมตัวโตขนาดนี้ตัวโตจะเท่าหมีแล้วนะคะพี่หมีเขาก็คิดนะคะว่าน้องโตขนาดนี้แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีคู่แล้วสินะเขาต้องรีบทำให้น้องคุ้นชินกับโลกภายนอกไว้แล้วน้องหมาก็เอาไข่ตุ๋นมาให้พี่ค่ะพี่ก็กินอร่อยอร่อยเลยน้องก็นั่งจ้องพี่ไม่วางตาเลยพี่หมีก็ถามน้องนะคะว่าไปอยู่ในเมืองเป็นยังไงบ้างน้องก็บอกค่ะว่าโคเป็นคนดูแลเขาแล้วก็ให้เขาช่วยทำงานบ้านพี่หมีได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยตัดสินใจค่ะว่าจะย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองกันน้องก็บอกนะคะว่าถ้าเกิดโนวะไปผมก็ไปครับภาพก็ตัดมาตอนที่พวกเขาขนของมาบ้านหลังใหม่น้องก็ตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะพี่หมีก็บอกค่ะว่าเขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่แหละพอโตเต็มที่แล้วก็จะออกมาจากถ้ำแล้วก็ใช้ชีวิตในเมืองแบบนี้วันนี้เพื่อนของพี่หมีก็มาช่วยด้วยนะคะนั่นก็คือโคนั่นเองโคเขาก็ถีบต้นไม้ค่ะแล้วแฟนเขาก็ลงมาแฟนของโคชื่อว่าวาตาลิเป็นอีกานะคะพอน้องหมาเห็นแบบนั้นเขาก็อิจฉาตาร้อนเลยค่ะเขาก็เลยรีบเข้าไปหาโคเขาก็ถามนะคะว่าเขาอยากทำเรื่องอย่างว่ากับพี่หมีน่ะต้องทำยังไงหรอครับโคเขาก็ถอนหายใจเลยนะคะถึงจะรู้ว่าวันนี้จะมาถึงแต่ก็ไม่คิดว่าไอหมาน้อยตัวนี้มันจะเอาเข้าไวขนาดนี้ที่น้องอยากรีบทำก็เป็นเพราะว่ากลัวจะมีคนอื่นมาแย่งโนวะไปนะคะพี่โคก็เลยจะติวเข้มให้ค่ะเดี๋ยวพี่โคจะสอนให้เองมาเถอะแล้วเขาก็สอนทฤษฎีน้องแน่นปากเลยค่ะพอพี่หมีเห็นแบบนั้นก็คิดนะคะว่าทั้งสองคนนี้ดูสนิทกันจังเลยพี่หมีก็พยายามจะให้น้องใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวค่ะเพราะในอนาคตยังไงน้องก็ต้องมีคู่แล้วก็ต้องแยกออกไปอยู่กับคู่ตัวเองเขาไม่อยากให้น้องยึดติดกับตัวเองมากแล้วก็ไม่อยากให้ตัวเองยึดติดกับน้องมากเกินไปภาพก็ตัดมาตอนกลางคืนน้องหมาเราก็กอดพี่แน่นมากเลยนะคะพี่หมีก็คิดนะคะว่าโตขนาดนี้แล้วควรจะต้องบอกจริงๆแล้วสินะว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรทำหลังจากที่น้องหมาเราได้เรียนทฤษฎีมาแน่นเขาก็ลงมือปฏิบัติคืนนี้เลยค่ะน้องก็ดีใจมากเลยนะคะที่เขาได้จูบโนวะด้วยถึงนี่จะเป็นครั้งแรกที่น้องเริ่มต้นทำอะไรแบบนี้กับโนวะแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากค่ะพี่เขาพอใจใหญ่เลยพอน้องเห็นแบบนั้นก็ยิ่งได้ใจเลยนะคะภาพก็ตัดมาวันถัดมาพี่หมีเขาก็ไม่สบายใจเลยนะคะที่เมื่อคืนทำแบบนั้นลงไปเขาก็เลยไปปรึกษาโคค่ะพี่หมีเขาก็บอกนะคะว่าเขารู้สึกว่าน้องอ่ะเป็นครอบครัวเขาเขาเลี้ยงดูมากับมือนะการทำแบบนี้มันไม่ผิดหรอโคเขาก็บอกค่ะว่าผิดไม่ผิดมันอยู่ที่ใครล่ะมันไม่ได้มีใครตัดสินนายซะหน่อยแล้วอีกอย่างนายเลี้ยงเขามาก็จริงแต่ตอนนี้เขาก็โตแล้วนะแถมไอริยังเป็นคนตัดสินใจเองอีกว่าอยากมีความสัมพันธ์แบบอื่นกับนายโคเขาก็บอกให้ไปคิดดูค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ไปหรอกถ้าเกิดว่าเป็นนายต้องเจอคำตอบแน่พี่หมีเขาก็ขอบคุณใหญ่เลยนะคะพึ่งพาได้จริงๆเลยโคก็บอกค่ะว่าเห็นแบบนี้ฉันก็เป็นรุ่นพี่นายนะเว้ยเขาก็แอคไปหนึ่งที แล้วทั้งสองคนก็แยกกัน หลังจากที่โนวากลับมาที่บ้าน น้องไอรีก็รีบเข้ามาต้อนรับเลยนะคะ เขาก็รีบวิ่งเข้ามากอดเลย แต่ก็เห็นค่ะว่าหน้าโนวาแดงมาก เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เขาก็เอาหน้าผากไปแตะดูนะคะ สรุปแล้วก็เหมือนจะมีไข้นิดนึง เขาก็เลยบริการรับส่งโนวะ ด้วยการอุ้มโนวะไปที่ห้องค่ะ แล้วก็ดูแลอย่างดีเลย เขาก็บอกนะคะว่าให้โนวาเลิกกังวลได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเอง เขาจะดูแลโนวาเอง ภาพก็ตัดมาตอนกลางคืนแล้ว พี่หมีเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเขาร้อนรุ่มไปหมดเลย ไข้ยังไม่ลดสินะ แต่อาการร้อนรุ่มแบบนี้เหมือนเป็นอาการติดสัดเลยค่ะ เขาก็มองเห็นนะคะว่าไอรีเฝ้าเขาอยู่ตลอดเลย เขาก็เอามือไปลูบไอรีแบบเอ็นดูมากๆ แต่ว่าโนวาก็ไม่สามารถนอนต่อได้ เขาก็คิดนะคะว่าเขาต้องไปอาบน้ำแล้วก็ปลดปล่อยมันออกมา อาการแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่มาเกิดขึ้นตอนที่เจอไอริ เป็นอาการเหมือนตอนที่ไอริแตะตัวเขา แล้วเขาก็เลยรีบเข้าไปในห้องน้ำพร้อมกับออกกำลังกายแขนค่ะ แต่ในระหว่างนั้นเขาก็คิดถึงไอริตลอดเวลาเลยจนกระทั่งไอรีเปิดประตูห้องน้ำเข้ามา ไอรีเขาก็ห่วงพี่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอพี่เลย เขาก็เลยต้องรีบเดินตามหาพี่ แล้วตอนนั้นโนวาก็ทนไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยจับไอรีกดไปที่พื้นค่ะ แล้วโนวาก็ร้องไห้ออกมา เขาก็ถามนะคะ ว่าไอรีจะเกลียดเขาไหม จะผิดหวังไหมที่เขาเป็นแบบนี้ พี่หมีก็กำกำปั้นจนมือเป็นแผลเลือดออกเลยนะคะ ไอรีก็เข้าไปกอดพี่ไว้ แล้วก็บอกนะคะว่าไม่เป็นอะไร ไม่เกลียดเลย น้องก็ลูบหัวพี่ไปด้วยนะคะ อ่อนโยนสุดๆเลย หลังจากนั้นไอรีเขาก็พูดขึ้นมาค่ะว่าเขาไม่ไหวแล้ว แล้วเขาก็เริ่มลงมือกินพี่เลยค่ะ สรุปแล้วคืนนั้นทั้งสองคนก็ร่วมรักกันนะคะ ฝ่ายที่อยู่ด้านบนก็คือน้องหมาค่ะ ในระหว่างที่ทำพี่หมีเขาก็คิดนะคะ ว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาจะแยกจากน้องไม่ได้แน่ๆ น้องก็บอกรักพี่ใหญ่เลยค่ะแถมเขาทั้งสองคนก็ยังมีความสุขมากๆอีก ภาพก็ตัดมาตอนเช้า น้องไอรีก็มานอนอยู่ข้างพี่หมีนะคะ น้องก็เป็นห่วงพี่มากเลย กลัวว่าจะไม่สบาย น้องก็รีบเข้าไปตรวจดูนะคะ แต่พี่ก็บอกค่ะว่าอยากอยู่คนเดียว ออกไปก่อนได้ไหม น้องไอรีก็ยิ้มนะคะ แล้วก็บอกค่ะว่าผมเข้าใจครับ เดี๋ยวผมจะออกไปก่อนนะ ถ้าเกิดมีอะไรก็เรียกได้เสมอเลย หลังจากที่น้องออกไปพี่หมีเขาก็รู้สึกผิดเลยนะคะเพราะจริงๆเขาก็ชอบมากที่น้องอยู่ข้างกายเขา แต่อีกใจนึงเขาก็รู้สึกกังวลมากที่ทำแบบนี้กับน้อง และเขาก็นึกถึงคำพูดโคนะคะ ว่าให้ซื่อสัตย์กับตัวเอง เขาก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปหาไอริ ไอริเขาก็นั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูเลยค่ะ พอพี่หมีเห็นแบบนั้นเขาก็คุกเข่าไปหาน้อง แล้วก็ชวนน้องไปทานอาหารเช้ากัน พวกเขาก็นั่งกินข้าวกันอยู่นะคะ พี่หมีเขาก็พูดเรื่องสำคัญกับน้อง ว่าตอนแรกเขาก็คิดว่าจะกลับไปอาศัยอยู่ที่เกาะของเขา แต่พอมีไอริเข้ามา การที่เขาจำศีลคนเดียวมันก็ทำให้เขาเหงามากๆ ฉันอยากให้เราจากกันอย่างมีความสุขก่อนที่เราจะผูกพันกันมากกว่านี้นะ ฉันรักนายจากก้นบึ้งหัวใจจริงๆ แล้วก็อยากให้นายมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องที่เรารักกันมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง ไอรีเขาก็บอกนะคะว่าเขาก็รักโนวะเหมือนกัน โนวะเป็นสิ่งพิเศษสำหรับผมนะครับ ผมอยากเป็นคู่ของโนวะ อยากมีความสุขด้วยกันไปตลอดเลย แบบนั้น พอจะได้หรือเปล่าครับ โนวะเขาก็ลำบากใจเลยค่ะเพราะเขามองไอรีเป็นลูกตลอดแต่เขาก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะลองไปคิดดูทั้งความสัมพันธ์แบบพ่อลูกแล้วก็ความสัมพันธ์แบบคู่รักเขาก็พูดไปด้วยเขินไปด้วยนะคะไอรีก็หน้าแดงใหญ่เลยเขาก็ตื่นเต้นเลยนะคะเพราะว่าพี่หมีกำลังพิจารณาเขาเป็นคู่รักอยู่ไอรีเขาก็รีบเข้าไปหาพี่นะคะแล้วก็บอกว่าใช้เวลานานก็ได้ไม่เป็นไรเลยยังไงเขาก็จะรออยู่แล้วภาพก็ตัดมาที่บ้านโคนะคะทั้งสองคนก็มาหาโคเพื่อปรึกษาค่ะโคก็รีบเข้าไปหาน้องหมานะคะแล้วก็บอกว่าให้โชว์ความเป็นผู้ใหญ่หน่อยเอาพัสดุไปส่งซะจะได้แสดงความเป็นผู้ใหญ่ให้พี่เขาดูไงน้องก็ไม่เอะใจอะไรนะคะน้องก็ออกไปส่งของตามที่พี่บอกเลยค่ะพี่หมีก็เอ็นดูเลยค่ะเพราะน้องเชื่อคนง่ายมากนี่มันก็แค่ใช้ให้ไอรีไปทำงานของตัวเองไม่ใช่หรือไงในระหว่างที่พวกเขากำลังยืนคุยกันอยู่น้องไอรีก็วิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าแตกตื่นเขาก็บอกนะคะว่าแย่แล้วครับแย่แล้วคุณย่าร้านเบเกอรี่แย่แล้วครับพวกเขาทั้งสามก็รีบวิ่งมาที่ร้านเบเกอรี่เลยนะคะปรากฏว่าคุณยายแค่หลังยอกค่ะยายก็บอกนะคะว่าไม่เป็นอะไรปกติแล้วจะมีตามาช่วยแต่วันนี้ตาไม่ได้มาช่วยพอโคได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยบอกค่ะว่าเดี๋ยวสองคนนี้จะช่วยเองครับสองคนก็คือพี่หมีกับน้องหมาค่ะทั้งๆที่โคเป็นคนเสนอแต่เขาก็ไม่ได้มาช่วยงานนะคะภาพก็ตัดมาตอนที่ทั้งสองคนมาทำงานเขาก็ทำงานกันอย่างมีความสุขเลยค่ะเหมือนสามีภรรยามาทำร้านเบเกอรี่ด้วยกันแต่จู่ๆพี่หมีก็อาการไม่ดีน้องหมาก็มาถามนะคะว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับรู้สึกไม่ดีตรงไหนพี่หมีก็บอกค่ะว่าไม่เป็นไรแต่หน้าพี่หมีก็คือแดงไม่ไหวแล้วนะคะไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรพี่หมีก็หน้าแดงไปหมดเลยน้องเราก็สังเกตอยู่นานสองนานค่ะจนกระทั่งโมโหขึ้นมาว่าทำไมพี่ไม่บอกว่าเป็นอะไรท่าทางก็ดูแปลกๆนะเนี่ยเป็นอะไรไปโนวะน้องก็รีบเข้ามาจับตัวพี่นะคะน้องก็ถามค่ะว่ารู้สึกไม่ดีจริงๆด้วยแล้วมันเป็นอะไรล่ะพี่ก็เลยถลกเสื้อให้ดูว่าสายผ้ากันเปื้อนมันโดนหน้าอกเขาจนทำให้บวมไปหมดแล้วพี่เขาก็พลาสเตอร์แปะไว้เลยนะคะพอน้องเห็นแบบนั้นก็หน้าแดงเลยค่ะเขาก็ขอโทษใหญ่เลยที่พาพี่มาทำอะไรแบบนั้นพวกเขาก็ขายของต่อจนกระทั่งร้านปิดนะคะในตอนที่ร้านจะปิดทั้งสองคนก็กำลังจะสวีทกันเลยแต่แฟนของโคก็เข้ามาห้ามอีกาเขาก็บอกนะคะอืมฉันขอแนะนำนะถ้าเกิดจะทำเรื่องแบบเนี้ยก็ไปทำกันที่บ้านน่าจะดีกว่าพวกเขาทั้งสองคนก็ยืนตัวแข็งเขินกันใหญ่เลยค่ะภาพก็ตัดมาที่บ้านน้องไอรีก็เป็นห่วงพี่เขาก็เข้ามาหาพร้อมกับถือยามาด้วยนะคะเขาก็บอกค่ะว่าเขาจะทาให้พี่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะจนต้องยอมให้น้องทาให้หลังจากที่น้องทาไปพี่เขาก็รู้สึกเลยค่ะว่ามันไม่ปกติแล้วทำไมเขาต้องรู้สึกแบบนี้ในตอนที่ไอรีอยากจะช่วยเขาด้วยเนี่ยแล้วน้องไอรีก็เลยช่วยพี่ให้ถึงฝั่งฝันไปด้วยเขาก็บอกพี่นะคะว่าถ้าต่อไปรู้สึกแบบนี้ก็อย่าเก็บไว้นะครับผมจะรับผิดชอบมันเองแล้วน้องก็เข้าไปคอเคลียร์พี่ใหญ่เลยก่อนที่ไอรีเขาจะออกไปเขาก็ทิ้งท้ายไว้ค่ะเดี๋ยวเขาจะทายาให้จนกว่าจะหายดีเองงั้นผมไปก่อนนะครับขอตัวไปอาบน้ำก่อนพอน้องเข้าไปอาบน้ำน้องก็ทนไม่ไหวแล้วค่ะก็เลยต้องใช้แขนออกกำลังกายนิดหน่อยภาพก็ตัดมาวันถัดมา วันนี้น้องเขาก็มาทายาให้พี่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พยายามอดกลั้นอารมณ์ตัวเองไว้ด้วย แต่พี่เขาก็เห็นค่ะ ก็เลยบอกน้องว่าไม่ต้องทนหรอก เพราะพี่เขาก็อยากช่วยเหมือนกัน แต่น้องก็บอกนะคะว่าน้องต้องทนสิ พี่ยิ่งเจ็บอยู่แบบนี้จะให้เขาเอาแต่ใจได้ยังไง พี่ก็ไม่ยอมให้น้องทนแล้วค่ะ แล้วพี่เขาก็เลยเป็นคนลงมือก่อนเลย หลังจากนั้นน้องก็มาขอโทษพี่ใหญ่เลยนะคะ เขาเป็นคนมาทายาดูแลพี่แท้ๆ แต่กลับมาทำให้มันบวมกว่าเดิมอีก พี่ก็บอกค่ะว่านั่นสินะ คงต้องหาวิธีรักษาใหม่แล้วล่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ร้านขนมปัง โคเขาก็เอามือไปแตะโดนหน้าอกพี่ค่ะ น้องก็ตกใจเลยนะคะ โคก็เลยถามค่ะว่านี่ยังไม่หย่านมหรือไงเนี่ย พวกเขาก็เลิกลักกันเลยนะคะ โคก็เลยบอกนะคะว่าให้ใช้วิธีเหมือนตอนเด็กสิ จะได้หย่านมสักที พี่เขาก็นึกถึงตอนเด็กค่ะ เขาก็บอกนะคะว่าตอนเด็กๆไอริกินนมเก่งมาก น้องก็เขินใหญ่เลยนะคะ ไม่เบาเลยนะไอริกินนมพี่เขาตั้งแต่เด็กยันโตเลย หลังจากที่พวกเขาช่วยงานสองตายายเสร็จ เขาก็ได้เงินเป็นค่าตอบแทนเลยนะคะ พอน้องไอรีได้เงิน เขาก็คิดขึ้นมาค่ะ ว่าสงสัยเขาต้องหาเงินเยอะๆมาเลี้ยงพี่ซะแล้ว น้องก็เลยสมัครเป็นเจ้าหน้าที่รับส่งพัสดุ ซึ่งก็ทำงานอยู่กับแฟนของโคนะคะ แล้วน้องหมากับอีกาเขาก็ออกเดินทางค่ะ พอน้องหมาเห็นพี่วาตาลีบิน เขาก็ชมใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ พี่อีกาก็บอกนะคะ ว่าทุกคนก็ล้วนมีความสามารถพิเศษของตัวเอง ดังนั้นไม่ต้องกังวลไปหรอก เดี๋ยวทุกคนจะคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ช่วยเหลือเอง น้องก็ขอบคุณใหญ่เลยนะคะ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ในระหว่างทางที่น้องกลับบ้าน น้องก็เห็นเส้นทางที่ไม่คุ้นค่ะ ก็เลยรีบเดินไปดูว่าทางนี้ถ้าเกิดไปแล้วมันจะไปไหนนะภาพก็ตัดมาที่บ้าน ตอนนี้น้องหมาก็เข้ามาหาพี่หมีนะคะ เขาก็บอกค่ะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของผมครับ พี่ช่วยไปที่อื่นกับผมได้ไหม พี่หมีก็บอกนะคะว่าก็ไปด้วยกันอยู่แล้ว น้องหมาก็บอกค่ะว่าไม่ใช่แบบนั้น ผมหมายถึงว่าผมอยากเดทกับพี่นะครับ พอเช้าวันถัดมา พวกเขาทั้งสองคนก็ออกมาเดทในเมืองกันนะคะ เดินจับมือกันแน่นเลย พี่หมีเขาก็นึกถึงตอนที่น้องเป็นเด็ก ว่าตอนเด็กๆเขาก็จับมือไอรีแบบนี้แหละ เจ้าน้องก็เหมือนจะรู้ทันนะคะว่าพี่คิดอะไร เขาก็เลยเปลี่ยนท่าจับมือค่ะ แล้วก็บอกพี่ไปว่าอย่ามองผมเป็นเด็กเลยนะครับ
อยากให้มองผมในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ วันนี้เรามาสนุกกับเดทกันเถอะครับ
แล้วน้องก็เดินสั่นหางไปเลยค่ะ ตอนนี้พวกเขาก็อยู่กลางป่ากันแล้ว พี่หมีเขาก็เดินตามหลังน้องนะคะ เขาก็คิดค่ะว่าถึงไอริจะโตแล้ว แต่เขาก็ห่วงไอริหลายๆเรื่องเลย พอน้องเห็นพี่ผิดปกติเขาก็เดินไปหาพี่นะคะว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พี่ก็บอกค่ะว่าไม่มีอะไร อืม แล้วจะถึงหรือยังล่ะ ไอริก็บอกนะคะว่าอีกแป๊บเดียวเองครับ ใกล้จะถึงแล้ว พอเดินมาสักระยะ สายตาพี่ก็มองเห็นภาพทุ่งดอกไม้สีฟ้าใหญ่มากๆเลยนะคะ พี่ก็ตื่นเต้นมากๆเลย น้องก็บอกค่ะว่าไม่คิดเลยนะคะว่าในเมืองจะมีสวนดอกไม้แบบนี้ด้วย แล้วพวกเขาก็มาปิกนิกกันอยู่ใต้ต้นไม้ พี่หมีเขาก็หิวจนท้องร้องเลยค่ะ น้องก็เลยรีบเอาแซนด์วิชคุณตากระรอกมาให้กิน พี่ก็กินแก้มตุ้ยเลยนะคะ พร้อมกับคิดในใจค่ะ ว่าถ้าเกิดไอรีทำกับข้าวมาให้เขากินบ่อยๆ น้องก็คงซื้อใจเขาได้เพราะแบบนี้แหละ พอทั้งสองคนอิ่มแล้ว ตาก็เริ่มปิดแล้วนะคะ น้องหมาก็เลยบอกให้พี่แปลงร่างหน่อยได้ไหม เขาอยากนอนกอดพี่ตอนเป็นหมีจังเลย พี่ก็บอกค่ะว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่แปลงร่างในเมือง น้องก็เข้าใจค่ะ น้องก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้พี่นอนเอง แล้วน้องก็แปลงร่างเป็นหมาเลยนะคะ แต่ก็ลืมไปค่ะว่าตัวเองใส่เสื้ออยู่ น้องก็กลัวเสื้อจะขาดเอานะคะ พี่ก็มัวแต่ขำค่ะ น้องก็ดุพี่เลยว่าช่วยผมถอดเสื้อสิครับ แล้วเขาก็เลยช่วยน้องถอดเสื้อ พวกเขาก็นอนกลางวันกัน พี่หมีเขาก็นอนฟินเลยนะคะ นอนอยู่ที่พุงน้องเลย แล้วพวกเขาก็นอนกันจนพระอาทิตย์ตกดินเลยค่ะ น้องหมาเขาก็ปลุกพี่ด้วยการเลียแก้มนะคะ พอตื่นมาน้องเราก็กลายร่างเป็นคนที่นอนอยู่บนตัวพี่ค่ะ พวกเขาสองคนก็มีความเห็นตรงกัน เขาก็เลยจัดกันกลางป่าเลยค่ะเวลาก็ล่วงเลยมาถึงตอนกลางคืนแล้วนะคะ ก่อนที่จะกลับน้องก็เห็นนะคะ ว่ามีดอกไม้ติดหัวพี่อยู่ เขาก็เลยไปเอากลีบดอกไม้ออกให้ แล้วเขาก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมา เขาก็บรรจงเอาดอกไม้ไปตกแต่งบนหัวพี่หมีนะคะ นี่ก็คือฝีมือที่น้องตั้งใจทำให้พี่ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นน้องก็เอาผ้ามาคลุมหัวให้พี่ มันก็เหมือนว่าเขาแต่งงานกันเลยนะคะ น้องก็เขินใหญ่เลย เพราะพี่โคตรน่ารักเลยอะเขาก็เข้าไปหาโนวะค่ะ พร้อมกับบอกรักโนวะไปด้วย ภาพก็ตัดมาวันถัดมา น้องหมาก็อยู่ที่ทำงานนะคะ ตอนนี้โคเขาก็ถามน้องค่ะว่าโนวะมีความสุขหรือเปล่า น้องก็บอกนะคะว่าพี่ดูมีความสุขมากเลยครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี้ย ตอนที่เขาพูดถึงการแปลงเป็นสัตว์ป่า พี่เขาก็ดูหน้าเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้ ผมอยากช่วยพี่อย่างเต็มที่ในฐานะผู้ชายที่โตแล้วนะครับ ถึงผมจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พี่เขาก็ไม่ยอมบอกผมเลย ตอนนั้นโคเขาก็คิดอะไรบางอย่างออกค่ะ เขาก็เลยบอกว่านี่ นายช่วยเอาอันนี้ไปส่งให้หน่อยสิ น้องหมาก็งงค่ะ นี่โคได้ยินที่ผมพูดไหมเนี่ย ผมกำลังปรึกษาอยู่นะครับ โคก็บอกค่ะว่าได้ยินแล้ว ทำตามที่ฉันบอกเถอะนะ แล้วน้องก็เดินทางไปตามสถานที่ที่พี่บอกหลังจากที่มาถึงน้องก็มาส่งของให้คุณลุงคนนี้ คุณลุงคนนี้เขาก็รู้จักไอรีด้วยนะคะ เพราะว่าโคฝากฝังมา คุณลุงเขาก็บอกค่ะว่ามาได้เวลาพอดีเลย
อืม นายช่วยไปทักทายเขาให้ฉันหน่อยสิ คนนั้นน่ะที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็เห็นนะคะว่ามีเด็กคนนึงที่นั่งอยู่บนชิงช้า น้องก็เป็นหมาชิบะนะคะ พี่ไอรีเขาก็มาแนะนำตัวว่าเขากับโนวะอยู่ด้วยกันค่ะ พอน้องได้ยินชื่อโนวะ น้องก็เต็มใจที่จะเล่าเรื่องราวให้ฟังเลยเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นตอนที่เขายังเป็นเด็ก ร่องรอยที่เกิดขึ้นก็ยังเหลืออยู่เลยนะคะ ก็คือรอยฟ้าผ่าตรงต้นไม้ หลังจากที่เกิดพายุฝนฟ้า ก็มีผู้ใหญ่ใกล้ๆกระท่อมเนี่ยเขาแปลงร่างเป็นสัตว์ป่า พร้อมกับวิ่งมาอาละวาดนะคะ แถมจะเข้าไปทำร้ายน้องหมาชิบะแล้ว พี่หมีเขาเห็นแบบนั้น เขาก็เลยแปลงร่างเป็นหมี แล้วก็มาช่วยปกป้องน้องหมาไว้ พี่หมีก็เห็นนะคะว่ามีน้องหมาชิบะกำลังกลัวอยู่ เขาก็เลยยื่นมือเข้าไปหาน้องหมาชิบะ แต่น้องหมาชิบะกลับกลัวเขามากๆ พอพี่หมีเห็นแบบนั้น เขาก็รู้สึกนะคะว่าตัวตนของเขามันน่ากลัว นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ฝังใจพี่หมี ส่วนน้องหมาชิบะเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่เลย น้องเขาก็รู้ตัวนะคะว่าการที่แสดงออกไปแบบนั้นมันทำให้พี่หมีรู้สึกไม่ดี หลังจากที่เขาจะไปขอบคุณพี่หมี พี่หมีก็ย้ายออกจากหมู่บ้านไปก่อนค่ะ เขาก็บอกนะคะว่าเขารู้สึกขอบคุณโนวามากๆ ถ้าเกิดไม่ได้โนวาตอนนั้น ไม่มีเขาในปัจจุบันนี้หรอก พอไอรีได้ยินแบบนั้น เขาก็มีเรื่องที่จะคุยกับน้องเลยค่ะ ภาพก็ตัดมาที่คู่นี้ พวกเขาก็ยืนสวีทกันอยู่นะคะ พร้อมกับคุยเรื่องไอรีว่าไอรีอะดูเป็นคนเชื่อคนง่ายแถมเงอะงะอีก แต่เขาก็ยังพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อโนวะ วาตาลีเขาก็บอกนะคะ ว่าก็เหมือนเขาไงที่พยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อโค แล้วเขาก็จะก้มไปจุ๊บโคค่ะ แต่โคก็ห้ามไว้ก่อนนะคะ ภาพก็ตัดมาที่ไอรีตอนนี้เขาก็กำลังเอาจดหมายมาให้พี่ น้องก็บอกนะคะว่าเป็นจดหมายจากคนที่ห้องสมุดที่ลองเปิดอ่านดูสิครับ ผมคิดว่ามันจะช่วยพี่ในระยะยาวได้แน่ ดังนั้นอ่านมันเถอะครับ ผมจะอยู่ข้างๆพี่เอง แล้วพวกเขาก็เปิดอ่านข้อความในจดหมายกันค่ะ ข้อความในจดหมายก็เขียนมาไว้ว่า ตอนเด็กๆคุณเคยช่วยผมไว้ ผมคุโระเองนะครับจำได้หรือเปล่า ตอนนั้นผมซาบซึ้งและดีใจมากๆที่คุณช่วยผม ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนั้นที่ผมไม่ได้เอื้อมมือไปหาคุณ ก็เป็นเพราะว่าผมกลัวมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พอพี่ได้อ่านแบบนั้นก็ร้องไห้เสียใจเลยนะคะ เพราะเขาคิดมาตลอดว่ามือของเขาเป็นมือที่ใหญ่และน่ากลัว ไม่มีใครที่อยากจับมือเขาหรอก ไอรีก็บอกค่ะว่าไม่น่ากลัวเลยครับ แถมมือใหญ่ๆของพี่ก็ได้ช่วยเขาไว้อีก ไม่ได้ช่วยแค่น้องหมาชิบะนะครับ แถมยังช่วยผมไว้อีกด้วย มือคู่นี้ของพี่ช่วยคนไว้มากมายเลยครับ แถมมันยังนุ่มมากๆอีก เป็นมือที่อ่อนโยนที่สุดเลย ผมชอบมือโนวามากๆเลยนะ แล้วไอรีเขาก็ดึงพี่มากอดนะคะ ไอรีเขาก็แซวพี่ใหญ่เลยนะคะ ว่าร้องไห้ฟูมฟายใหญ่เลย น่ารักจริงๆเลย แล้วพี่หมีเขาก็บอกรักไอรีค่ะ ไอรีก็ถามนะคะว่าอะไรนะครับ อะไรนะ พี่เขาก็บอกค่ะ ว่าเขามองไอรีในฐานะคนรักแล้วนะ น้องก็ดีใจจนร้องไห้เลยนะคะ เพราะในที่สุดเขาก็ได้เป็นคนรักโนวะสักที เขาก็รีบเข้าไปกอดโนวะเลยค่ะ พร้อมกับยกโนวะขึ้นนะคะ น้องแข็งแรงสุดๆเลยนะคะ ผมรักโนวะนะครับ ช่วยคบกับผมด้วยนะ ผมจะดูแลโนวะอย่างดีเลย แล้วทั้งสองคนก็ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันค่ะ พร้อมกับจัดกันไปยกนึง เรื่องราวทั้งหมดก็คลี่คลายแล้วนะคะ พวกเขาก็ได้จัดปาร์ตี้ฉลองกันด้วย ผมรักโนวะนะครับ ขอบคุณที่เลือกผมนะครับ ต่อจากนี้ผมก็ขอฝากตัวด้วยนะ แล้วเรื่องราวก็จบลงไปแล้วค่ะทุกคน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วนะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย